สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นหัวข้อเกือบสุดท้ายแล้วนะคะ ในเรื่องของ Law of Success นะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือเรื่องของความคิดที่ถูกต้องเที่ยงตรงนะคะ มันมีความสำคัญมากๆอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับเข็มทิศนำทางของคุณนะคะ ตลอดการเดินทางสู่ความสำเร็จของคุณเนี่ย ความคิดที่ถูกต้องเที่ยงตรง หรือว่าจุดยืนที่สำคัญนะคะ พูดง่ายๆก็คือว่าคุณจะต้องสามารถที่จะคิดได้ตามแบบที่คุณต้องการจะคิดนะคะ เดี๋ยวลักจะมาอธิบายเพิ่มว่าคืออะไรค่ะ ทุกๆ ครั้งนะคะที่เราได้รับฟังข้อมูลหรืออ่านข้อมูลจากอะไรก็ตามนะคะ ผู้ประสบความสำเร็จจะแบ่งสิ่งที่เขาได้ยินมาสองแบบนะคะ คืออย่างแรกก็คือ ความรู้นะคะ ก็คือสิ่งที่เขาได้ยิน สิ่งที่เขาได้อ่าน สิ่งที่คนพูดให้ฟังนะคะ อีกอันนึงคือข้อเท็จจริงนะคะ ผู้ที่ประสบความสำเร็จมีความจำเป็นนะคะ จะต้องนำข้อเท็จจริง เราจะต้องเอาข้อเท็จจริงนะคะ มาคิด ซึ่งข้อเท็จจริงก็ยังแบ่งเป็นย่อยๆสองข้อเหมือนกันนะคะ ก็คือข้อเท็จจริงที่อยู่ในประเด็น กับข้อเท็จจริงที่อยู่นอกประเด็นนะคะ ให้ทำความเข้าใจนะคะว่าข้อเท็จจริงที่อยู่ในประเด็นเท่านั้นนะคะ ที่ผู้ประสบความสำเร็จจะนำมาใช้นะคะในการทดลองหรือในการประกอบอาชีพการงานของเขานะคะ เพราะมันจะไม่ทำให้เขาเสียเวลาหรือว่าเสียพลังงานนะคะ ในการเดินทางมุ่งสู่ความสำเร็จนะคะ สิ่งไหนที่เป็นข้อเท็จจริงก็ดีนะคะ แต่ไม่ได้อยู่ในประเด็นหรือหมายความว่าไม่ได้อยู่ในเป้าหมายนะคะ ที่คุณได้กำหนดไว้ไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะ กับจุดมุ่งหมายของคุณ คุณก็ตัดมันทิ้งไปได้เลยนะคะ วิธีการแบบนี้นะคะจะทำให้ย่นระยะเวลานะคะในการเดินทางสู่ความสำเร็จง่ายขึ้นค่ะ คนที่มีความคิดถูกต้องเที่ยงตรงนะคะ จะไม่ได้ยอมรับนะคะทุกๆคำสิ่งที่เขาได้ยินมาจากคนรอบข้าง หรือจะไม่ได้ยอมรับความจริงทุกๆอย่างที่เขาได้อ่านมานะคะ จากหนังสือพิมพ์ หรือจากสิ่งใดก็ตามหากแต่นะคะ เขาจะรับเข้ามาแล้วเขาก็ต้องเอามาพิจารณาดูนะคะ ว่าสิ่งที่คนพูดถึงนะคะ สิ่งที่เขาได้ยินว่ามันเกี่ยวข้องกับประเด็นที่เขาสามารถนำมาใช้นะคะ ในงานของเขามันเกี่ยวข้องกับประเด็นที่จะทำให้เขามุ่งสู่จุดมุ่งหมายได้หรือเปล่านะคะ ก็คือง่ายๆคือเขาไม่ได้รับฟังทุกๆอย่างที่เขาได้ยินมานะคะ เขาต้องเอามาคิดแล้วก็มาวิเคราะห์ก่อนนะคะ และเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ ลักบอกว่าเราควรจะต้องมีความคิดในแบบที่เราต้องการจะคิดใช่ไหมคะ และความคิดแบบไหนคะที่เป็นความคิดที่ถูกต้องเที่ยงตรงที่สุด ความคิดนั้นก็คือความคิดที่ถูกต้องเที่ยงตรงที่สุดก็คือสัจธรรมนั่นเองค่ะ ก็คือความจริงที่สูงที่สุดนะคะ ความคิดนี้ไม่สามารถนะคะที่จะได้ยินหรือได้รับรู้หรือได้สัมผัสจากประสาทสัมผัสนะคะ ทั้งหลายที่เรามองเห็นหรือว่าเราได้ยินหรือเราได้ได้ฟังนะคะ มันเป็นความคิดที่อยู่เหนือกว่านั้นค่ะ มันเป็นความคิดที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ คุณจะได้จากการที่คุณเข้าถึงตัวตนขั้นสูงสุดของคุณเท่านั้นค่ะ เป็นความคิดที่มันจะมาจากในช่วงเวลาที่ ตัวคุณเงียบนะคะ คุณไม่ได้ยินเสียงอะไร ความเงียบความกลัวทุกอย่างความคิดนะคะ หายไปจากเราค่ะ จากสมองของเรานะคะ มันจะมีความคิดบางอย่างปรากฏขึ้นนะคะ นั่นคือความคิดที่จริงแท้นะคะ ที่เป็นสัจธรรมนั่นเองค่ะ งั้นหลายคนก็คงจะตั้งคำถามนะคะว่าแล้วเราจะทราบได้ยังไงคะว่าความคิดที่เป็นความคิดที่สูงสุดหรือสัจธรรมนะคะมันจะมาจากไหนคำตอบง่ายๆก็คือมาจากความคิดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะแล้วถามต่อค่ะว่าความคิดสร้างสรรค์มันจะเกิดขึ้นตอนไหนก็คือตอนที่คุณรู้สึกผ่อนคลายคุณอยู่ในโหมดของความสบายๆสมองคุณไม่ได้ใช้งานมากนะคะคุณปล่อยใจให้เป็นธรรมชาติให้ผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขมีความเบิกบานนะคะลักษณะนี้มันจะมีความคิดสร้างสรรค์บางอย่างผุดขึ้นมานะคะในสมองของเราในความคิดของเรานะคะให้คุณจับความคิดแบบนั้นเอาไว้นะคะโดยมากแล้วมันจะเป็นความคิดที่ชี้นำนะคะที่บอกทางที่เป็นสัจธรรมที่ให้คุณเดินทางต่อได้นะคะ แล้วเขาจะทำงานผ่านจิตใต้สำนึกของเรานะคะอย่างเช่นเมื่อเรานอนหลับนะคะจิตสำนึกเราพักผ่อนหรือผ่อนคลายจิตใต้สำนึกจะเริ่มทำงานนะคะเหมือนตอนที่เราฝันหรือตอนที่เราเคลิ้มเคลิ้มใกล้ที่จะหลับไปลักษณะแบบนี้นะคะจิตใต้สำนึกจะทำงานจิตใต้สำนึกมันจะคล้ายๆกับสะพานเชื่อมนะคะไปสู่ความคิดสร้างสรรค์นะคะที่มันจะผุดขึ้นมาดังนั้นถ้าเราต้องการจะหาความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองหรือว่าเสียงนะคะจากภายในความรู้ความเข้าใจลักษณะแบบนี้ที่เป็นความคิดเที่ยงตรงนะคะให้คุณนะคะอยู่ในโหมดของความสบายๆนะคะแล้วหลับตาผ่อนคลายนะคะเสียงไหนที่คุณได้ยินมานะคะให้คุณอาจจะจดไว้นะคะแล้วคุณลองสืบดูนะคะว่า มันเป็นเหมือนกับมันเป็นหินมันเป็นแบบแผนให้คุณเดินทางต่อนะคะคุณอาจจะพบร่องรอยนะคะของเสียงนะคะจากภายในของคุณนะคะหรือความคิดสร้างสรรค์ที่มันจะผุดขึ้นมานะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆกับกล้องถ่ายรูปนะคะมีความสำคัญมากๆทุกๆสิ่งที่กล้องถ่ายรูปจับภาพนะคะอ็อบเจกต์ไหนก็ตามมันก็เหมือนกับความคิดที่คุณคิดใส่ตัวเองทุกวันนะคะใส่สมองหรือสิ่งที่คุณได้ยินเนี่ยนะคะมันจะค่อยๆจำภาพนั้นไว้นะคะแล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงภาพนะคะให้กลายเป็นความจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องให้ความสำคัญมากๆนะคะกับสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่อาศัยกับผู้คนที่คุณพูดคุยด้วยทุกวันนะคะกับสื่อที่คุณอ่านนะคะกับหนังสือกับทุกๆอย่างที่คุณเสพเข้ามานะคะคุณจะต้องเลือกและให้ความสนใจมากๆนะคะเพราะทุกสิ่งจะค่อยๆซึมเข้าไปนะคะในจิตใต้สำนึกของเราและถ้ามันไม่ได้ถูกกลั่นกรองหรือถูกควบคุมให้แน่ชัดพอนะคะมันจะถูกแอบสอบเข้าไปโดยอัตโนมัตินะคะกลายมาเป็นความจริงนะคะบางอย่างถ้ามันเป็นเรื่องทางลบหรือไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องดีคุณก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องมีการตรวจสอบดูความคิดตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็หาความคิดที่ถูกต้องเที่ยงตรงและคิดให้ได้อย่างที่จะคิดคิดเพื่อที่จะต้องการประสบความสำเร็จให้ได้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังอำนาจนะคะของความเห็นชอบด้วยตัวเองมีความสำคัญมากนะคะหมายถึงอะไรคะหมายถึง self Affirmation นะคะก็คือคุณบอกตัวเองได้เลยว่าคุณต้องการประสบความสำเร็จในแบบไหนนะคะคุณตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วให้คุณบอกตัวเองทุกๆวันนะคะตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนลักษณะนี้ทำทุกๆวันทุกๆวันนะคะสิ่งเหล่านี้จะค่อยๆซึมเข้าไปนะคะในจิตใต้สำนึกของคุณแล้วมันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นวิธีการคิดนะคะเมื่อวิธีการคิดคุณเปลี่ยนวิธีการพูดและการกระทำของคุณก็เปลี่ยนตามนะคะและนั่นก็หมายถึงว่าเป้าหมายความสำเร็จของคุณก็ต้องใกล้เข้ามานะคะตามที่คุณหวังไว้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้และถ้าใครสนใจนะคะติดตามกันได้นะคะที่เพจนะคะ Self Motivation นะคะปลุกคุณเป็นคนใหม่ by Coach LUX ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ